แบบฝึกหัด ห้าจุดเก้า หน้า สามสิบสอง นะคะ แสดงวิธีทำ ข้อหนึ่งค่ะ ร้านค้าซื้อพัดลมราคา หกร้อยห้าสิบ บาท ต้องการขายให้ได้กำไร สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ร้านค้าต้องขายพัดลมราคาเท่าใด และได้กำไรกี่บาท วิธีทำนะคะ เราจะหาก่อนนะคะว่าร้านค้าได้กำไรกี่บาทนะคะ ร้านค้าต้องการขายพัดลมให้ได้กำไร สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ร้านค้าซื้อพัดลมราคา หกร้อยห้าสิบ บาท ร้านค้าต้องการกำไร สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราก็จะนำ สี่สิบ ส่วน หนึ่งร้อย คูณด้วย หกร้อยห้าสิบ ศูนย์ตัดศูนย์ได้นะคะ ก็จะเหลือ สี่ คูณกับ หกสิบห้า สี่ คูณ ห้า ได้ ยี่สิบ ใส่ศูนย์ทดสอง สี่ คูณ หก ได้ ยี่สิบสี่ บวกอีก สอง เป็น ยี่สิบหก ได้เป็น สองร้อยหกสิบ บาท ร้านค้านะคะ จะได้กำไร สองร้อยหกสิบ บาท ดังนั้น ร้านค้าได้กำไร สองร้อยหกสิบ บาท ต้องขายพัดลมราคา หกร้อยห้าสิบ บวก สองร้อยหกสิบ เท่ากับ เก้าร้อยสิบ บาทนะคะ คำตอบนะคะก็คือ เก้าร้อยสิบ บาท ต่อไปข้อสองนะคะ ขุนซื้อหูฟังราคา แปดร้อยห้าสิบ บาท ขายต่อให้ต้นกล้า ขุนขาดทุน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต้นกล้าซื้อหูฟังราคาเท่าใด โจทย์บอกว่าขุนซื้อหูฟังมา แปดร้อยห้าสิบ บาท ขายต่อให้ต้นกล้า โดยขาดทุน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ต้นกล้าซื้อหูฟังราคาเท่าใด จะต้องราคาน้อยกว่า แปดร้อยห้าสิบ นะคะ เพราะว่าขุนขายขาดทุนนะคะ เราจะมาหานะคะว่าต้นกล้าซื้อหูฟังราคาเท่าใด วิธีทำ ขายขาดทุน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขุนซื้อหูฟังราคา แปดร้อยห้าสิบ บาท ขายขาดทุน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือ ยี่สิบ ส่วน หนึ่งร้อย ของ แปดร้อยห้าสิบ นำมาคูณกับ แปดร้อยห้าสิบ นะคะ ศูนย์ตัดศูนย์ได้นะคะ ก็จะเหลือเป็น สอง คูณกับ แปดสิบห้า สอง คูณ ห้า ได้ สิบ ใส่ ศูนย์ ทด หนึ่ง สอง คูณ แปด ได้ สิบหก บวกอีก หนึ่ง เป็น สิบเจ็ด ได้เท่ากับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท ดังนั้นต้นกล้าซื้อหูฟัง ราคา นำ แปดร้อยห้าสิบ ลบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แปดร้อยห้าสิบ ลบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ศูนย์ ลบ ศูนย์ เหลือ ศูนย์ ห้า ลบ เจ็ด ไม่ได้นะคะ กระจายมาเป็น สิบห้า แปด ก็จะเหลือ เจ็ด สิบห้า ลบ เจ็ด เหลือ แปด เจ็ด ลบ หนึ่ง เหลือ หก ได้เป็น หกร้อยแปดสิบ เท่ากับ หกร้อยแปดสิบ บาท คำตอบนะคะ หกร้อยแปดสิบ บาท ต่อไปข้อสามค่ะ ร้านค้าซื้อเตาอบราคา สี่พันเจ็ดร้อย บาท ถ้าต้องการขายให้ได้กำไร สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ร้านค้าต้องติดราคาขายเตาอบเท่าใด วิธีทำต้องการขายให้ได้กำไร สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ร้านค้าซื้อเตาอบราคา สี่พันเจ็ดร้อย บาท ร้านค้าต้องการกำไร สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งก็คือ สามสิบห้า ส่วนหนึ่งร้อย เรานำมาคูณกับ สี่พันเจ็ดร้อย นะคะ ศูนย์บนกับศูนย์ล่างนะคะ ตัดทอนได้ ก็จะเหลือเป็น สามสิบห้า คูณ สี่สิบเจ็ด สามสิบห้า คูณ สี่สิบเจ็ด เจ็ด คูณ ห้า ได้ สามสิบห้า ใส่ ห้า ทด สาม เจ็ด คูณ สาม ได้ ยี่สิบเอ็ด บวกอีก สาม เป็น ยี่สิบสี่ ต่อไปเติม ศูนย์ นะคะ นำ สี่ ไปคูณ ห้า ได้ ยี่สิบ ใส่ ศูนย์ ทด สอง สี่ คูณ สาม ได้ สิบสอง บวกอีก สอง เป็น สิบสี่ นำมาบวกกันนะคะ ได้เป็น หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้า เท่ากับ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้า บาท ซึ่งก็คือกำไร สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่โจทย์ถามว่าร้านค้าต้องติดราคาขายเตาอบเท่าใด เราก็จะนำ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้า มาบวกกับ สี่พันเจ็ดร้อย นะคะ ดังนั้น ร้านค้า ต้องติดราคาขายเตาอบ สี่พันเจ็ดร้อย บวก หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้า เท่ากับ สี่พันเจ็ดร้อย บวก หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้า ศูนย์บวกห้าได้ห้า ศูนย์บวกสี่ได้สี่ เจ็ดบวกหกได้สิบสาม ใส่สามทดหนึ่ง หนึ่งบวกสี่ได้ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก ได้เป็นหกพันสามร้อยสี่สิบห้า คำตอบนะคะก็คือ หกพันสามร้อยสี่สิบห้า หน่วยเป็นบาทนะคะ